Action.
เจมินายมาจิ้มแก้มผมแล้วเลย แล้วก็บอกว่าแฟนผมน่ารักจังเลยครับมามา
แฟนผมน่ารักจังเลยครับ
เสียงมันไม่ยังไม่ได้
เอาต้องทำเสียงยังไงแฟนผมน่ารักจังเลยครับ
ว้าว
มันดีมันดีแล้วมันดีแล้วคนกรีดแล้วแต่ว่ามันไม่อ้อนอ่ะมันไม่อ้อน
ทั้งนะ ใครชนะใครแพ้
เอ้าไม่ทำก็แล้วแต่
นี่
ยังยังไม่ได้สั่งคัดนะเขายังประทันอยู่
โอเค แฟนผมขนจมูกออก มาเป็น
ขออภัยครับขออภัยครับพอดี
เอาใหม่มา แฟนผมแก้มนิ่มจังเลยครับ
โอ้ยขอเสียงปรบมือให้เจมิไนน์เลยครับโอ้โหเป็นพิธีกรแล้ว